ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งงานดีๆนะคะของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะครบรอบ สิบสอง ปีนะคะวันนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะคะดิสนีย์ประเทศไทยเนี่ยก็ใจดีมากๆนะคะจัดรอบพิเศษนะคะเรียกว่า Immersive Disney Animation นะคะอนุญาตให้เราเนี่ยหลายๆคนที่รักสุนัขหรือแมวหรือว่ามีครอบครัวเป็นลูกๆสี่ขาเนี่ยพาน้องๆมาร่วมงานได้นะคะโดยเราแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันรอบแรกเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วคือบ่ายสองโมงตรงนะคะเป็นรอบที่ทุกคนเนี่ยพาน้องแมวมาได้พาเจ้าเมียวเหมียวมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งห้าโมงเย็นวันนี้นะคะก็จะเป็นรอบของสุนัขค่ะโดยรายได้หลังค่าใช้จ่ายนะคะก็จะสมทบสมทบทุนนะคะเข้ากองทุนให้กับเรียกว่าโครงการอุ้มรักโครงการอุ้มรักของ The Voice เสียงจากเราคือคุณไม่พร้อมอุปการะพวกเราดูแลให้ก็จะเป็นหนึ่งเคสตัวอย่างปีโป้นี่เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของโครงการอุ้มรักนะคะปีโป้นี่เป็นสุนัขสายพันธุ์อลาสกันนะคะสายพันธุ์อลาสกันที่ถูกรถไฟชนขาคู่หน้าขาดเหมือนเขาจะพิการไม่ครบสี่ขาแต่เขาใช้ชีวิตได้ปกติมากๆวันนี้ปีโป้ก็เลยมาชวนทุกคนนะคะให้กันเรียกว่ามาทักทายแฟนคลับดีกว่าของ The Voice Foundation ของเราแล้วก็มาขอบคุณทุกคนนะคะที่ซื้อบัตรเข้ามาเพื่อทำบุญกับเราค่ะ
เหมือนปกติถ้าแบบเนี้ยค่ะจะเป็นแบบว่าพาลูกๆหลานๆอะไรมาดูเนาะอันนี้เหมือนเปลี่ยนมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเข้ากับเทรนด์แบบ
ใช่
pet parent ด้วยไหมคะพี่เก๋
ด้วยด้วยด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโลกก็เปลี่ยนไปในหลายๆครอบครัวเหมือนในคนเหมือนเจเอเนี่ยก็มีสุนัขเนี่ยเป็นเป็นลูกเหมือนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ได้เอาใจเรียกว่า Paw Lens นะคะผู้ปกครองของสี่ขาทุกๆชีวิตเลยก็สามารถมาร่วมงานกับเราได้ค่ะมีข้อแม้นิดเดียวเองคือน้องๆเนี่ยต้องใส่โทษนะคะใส่โอบีหรือผ้าอ้อมนะคะแล้วก็ต้องอุ้มได้แล้วก็คือในงานเนี่ยไม่สามารถให้น้องๆเดินในงานได้เพราะว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่พื้นเพราะฉะนั้นเราต้องอุ้มเขาเราก็เลยจำกัดน้ำหนักที่เป็นสุนัขเนี่ยหรือแมวเนี่ยน้ำหนักไม่เกินแปดกิโลซึ่งปีโป้เนี่ยแปดกิโลพอดีเป๊ะเป๊ะมากคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ได้ดีมากค่ะค่ะก็จริงๆแล้วหลังจากจบงานวันนี้แล้วนะคะก็หลายๆคนอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของ The Voice เสียงจากเราก็ไปดูได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ The Voice เสียงจากเรานะคะหรือว่า Instagram at The Voice Foundation หรือเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวอยซ์ฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ จี นะคะก็จะเห็นเคสต่างๆแล้วก็ไปติดตามโครงการดีๆกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการอุ้มรักนะคะโครงการตามหารักแท้แล้วก็เป็นการหาบ้านให้หมาแมวหลังสุดท้ายนะคะแล้วก็โครงการแมวไม่อดหมาแมวอิ่มท้องแล้วก็แมวไม่เจ็บเราจะมีสี่โครงการหลักๆของ The Voice เสียงจากเราก็ไปติดตามได้ตามทุกช่องทางของเราค่ะ
เก๋ขออนุญาตถามเรื่องยอดบริจาคว่าตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้าง
จริงๆอันนี้ยอดบริจาคต้องต้องดูหลังงานเพราะเป็นการซื้อบัตรผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
คนแฟนๆก็คือให้การตอบรับมา
ดีมากๆเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะคือบางคนก็น่ารักมากแบบมาไม่ได้ก็ทำบุญมากับเราก็คือซื้อบัตรมาแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆเพื่อนบ้านมาแทนก็มีหลายบ้านเลยก็ขอบคุณทุกคนมากที่เมตตามา The Voice เสียงจากเรานะคะ
The Voice จัดโครงการต่างๆมาตลอดแต่ณปัจจุบันยังมีปัญหาอะไรในการแบบว่าดำเนินงาน
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยถือว่าเราอยู่ตัวมากๆแล้วเลยนะคะเพราะว่าประชาชนคนไทยทุกคนก็มาเมตตา The Voice เสียงจากเราเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พอคนสบายเนี่ยเขาก็มีใจจะแบ่งปันตอนที่คนเดือดร้อนเนี่ยตอนนั้น The Voice อาจจะติดหรือว่าติดขัดขัดสนไม่สามารถรับเคสได้มากปัจจุบันนี้เนี่ยยิ่งมีคนช่วยเรามากเท่าไหร่เราก็ช่วยเหลือชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะก็คือเหมือนส่งต่อผ่านทางเราแล้วก็มีหลายชีวิตได้ช่วยจากสมัยก่อนเนี่ย The Voice เนี่ยรับเคสได้เดือนละประมาณสี่สิบตัว ปัจจุบันนี้นี่อย่างเดือนนี้ทำลายสถิติแล้วเลยคือรับไปแล้วหนึ่งร้อยแปดตัวนะคะก็อย่างที่บอกว่ายอดบริจาคทุกคนเนี่ยแค่ผ่านนี้ The Voice เสียงจากเรานะคะเราก็ไปช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ทุกชีวิตจริงๆไปติดตามการทำงานของเราได้ทุกช่องทางได้เลยค่ะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok หรือเว็บไซต์ของเราค่ะ
ปัญหาแมวจรหมาจรตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่เก๋
ก็ถามว่ามันก็เป็นปัญหาระดับชาตินะคะจะบอกจริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆอย่างที่บอกว่าเราก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะคือสมมติถ้าเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยต่อให้เราเลี้ยงเขาดีแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่สามารถดูเขาได้ตลอดเวลาบางทีเขาหลุดออกจากบ้านไปเนี่ยก็อาจจะไปสร้างครอบครัวโดยไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงทุกตัวอยากจะรณรงค์นะคะถ้าเกิดคุณคิดว่าจะไม่มีทายาทให้เขาแล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาทำหมัน ทำวัคซีนเนี่ยนะคะนอกจากทำหมันหยุดการเกิดที่ไม่จำเป็นแล้วเนี่ยการทำวัคซีนก็ยังเป็นการป้องกันโรคติดต่อได้อีกด้วยค่ะ
สองปีก่อน พี่เก๋เคยเข้าไปช่วย
อ่าเคสเมื่อวานใช่ไหมได้เราสัมภาษณ์อีกข่าวดีไหมขอถอดหูมิกกี้เมาส์ออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะดูจริงจังได้ไหมคะได้นะ อันนี้เคสคุณลุงใช่ไหมที่เมื่อวานได้เลยติดกันสัมภาษณ์ได้เลยครับ มา ได้น้องไรพี่โก้อยู่ในฉากเลยได้ไหม